ข้าไม่ได้ยึดติดกับชีวิต ข้าฆ่าคนไปมากมาย ป่านนี้เราไม่คิดหรอกว่า จะอยู่คนเดียวไปชั่วนิรันดร์
กาบิมารุ นินจาหลบหนีแห่งอีซู ข้าขอลงทัณฑ์เจ้าตามคำสั่งแห่งบาคุฟุ เจ้าบอกว่าอยากตายสินะ ข้าจะทำให้สมปรารถนาเอง
ผู้หญิงคนนี้ ร้ายกาจ
แดนสุขาวดี เป็นดินแดนแห่งความฝัน ปราศจากทุกข์ทั้งมวล
รวบรวมนักโทษประหารจากทั้งประเทศไปส่งที่เกาะ ผู้ใดที่นำเอายาอมตะกลับมาได้ ถือว่าพ้นโทษ
ดาบจะเผยเนื้อแท้ของมนุษย์ออกมา กาบิมารุผู้ว่างเปล่า ตัวเจ้ายังมีความยึดติดต่อชีวิตอยู่
หุบปากซะ คนอย่างเจ้ามันจะไปเข้าใจอะไร ข้านะ คือกาบิมารุผู้ว่างเปล่า เป็นปีศาจที่ไร้หัวใจ
ข้าวที่กินจากนักโทษอร่อยนักหรือไง
หากดูถูกข้าจะไม่ยกโทษให้
เฮ้ย ร่วมทีมกับข้าไหม
ข้ามาช่วยแล้วพี่ชาย
นายข้าคือตัวของข้าเอง เทพของข้าก็คือตัวของข้าเองยังไงล่ะ
จะเป็นนักโทษประหารหรือเกาะที่ไม่รู้จักก็ไม่เกี่ยว ข้าจะรอดกลับไปให้ได้ ทั้งหมดก็เพื่อเธอ เจ้าอยากเห็นวิชานินจาสินะ งั้นก็ดูซะ วิชานินจาบัญชาแห่งเพลิง